บ้านแหลมบ่อท่อ ตำบลเกาะใหญ่ อำเภอกระแสสิน จังหวัดสงขลา ชุมชนเก่าแก่ ริมทะเลสาบสงขลา ที่ตั้งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ สถานที่มีประวัติเรื่องเล่า ที่อยู่คู่กับวิถีชีวิตผู้คน ซึ่งมีเรื่องเล่า ความเชื่อ ความศรัทธา บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้มายาวนาน ตำนานบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดแหลมบ่อท่อ เล่ากันว่า พระสินนารายณ์และขุนวิชัยพรหมสาร เดินทางมาจากอินเดีย ผ่านคาบสมุทรสทิงพระ ไปยังกรุงศรีอยุธยา เป็นผู้สร้างบ่อน้ำแห่งนี้ขึ้น ซึ่งเป็นบ่อน้ำที่มีน้ำใสสะอาด และความมหัศจรรย์ คือน้ำในบ่อไม่เคยเหือดแห้ง มีตาน้ำผุดไหลออกมาตลอดเวลา ทั้งๆที่เป็นบ่อดิน มีความลึกและความกว้างแค่ประมาณ 1 เมตร ขณะที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าสืบต่อกันมาว่า ชาวบ้านเรียกบ่อน้ำนี้ว่า บ่อทองหรือบ่อทรัพย์ ต่อมาได้มีการบูรณะใหม่ ใช้ไม้เจาะเป็นโพรง ทำเป็นท่อน้ำไหล จึงได้เปลี่ยนชื่อจากบ่อทองเป็นบ่อท่อ หากผู้ใดเจ็บไข้ไม่สบาย ได้ดื่มน้ำจากบ่อนี้แล้ว จะหายวันหายคืน ทำให้ผู้คนเกิดความศรัทธาเลื่อมใส จึงสร้างวัดขึ้นมา ชื่อว่าวัดแหลมบ่อท่อ ตราบถึงปัจจุบัน
คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นธรรมชาตินะ คือชุมชนแถว บ้านใกล้เคียงหรือที่บ้านแหลมบ่อท่อหมู่สี่เนี่ย คือมีคนเขาศรัทธามีเชื่อถือกันเวลา มีการเจ็บไข้ได้ป่วยต้องมาขอจุดธูปจุดเทียน มาขอต่อทวดนะคือที่นี่เขาจะเรียกว่าทวด คือบอกทวด ให้รับทราบแล้วก็เอาน้ำไปใช้ดื่มใช้อาบ ใช้รดหัวแล้ว คือจะเกิด อภินิหารให้คนที่ว่าเจ็บป่วยนั่นแหละ จางหายนะ จางหายเป็นปกติ
ในอดีตชุมชนริมทะเลสาบสงขลา อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติอันล้ำค่า ปีพุทธศักราช 2432 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสหัวเมืองภาคใต้ ทอดพระเนตรเกาะสี่เกาะห้า พื้นที่เก็บอากรจากรังนกนางแอ่น แต่ด้วยทรงมีพระอาการประชวร ข้าราชบริพารที่ตามเสด็จ ได้นำน้ำจากบ่อท่อ ทรงสนามพระวรกาย จนพระองค์หายจากพระอาการประชวร จึงทรงมีรับสั่งให้สร้างที่ประทับทำเนียบชั่วคราวขึ้น และทรงปลูกต้นโพไว้ณบริเวณนี้ และยังคงยืนต้นตระหง่านจนถึงปัจจุบัน ตั้งแต่บัดนั้นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดแหลมบ่อท่อจึงเป็นน้ำแห่งความสิริมงคลใช้ในการรักษาอาการเจ็บป่วยและประกอบพิธีกรรมสำคัญต่างๆ
ร.5ได้เสด็จมาที่เกาะสี่เกาะห้า ท่านรู้แล้วก็ ให้ทหาร ได้ พายเรือมาที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ได้เอาน้ำไป ทูลเกล้า ท่านก็ได้รับประทานเอาน้ำประพรมตามร่างกาย ก็รู้สึกว่าหายดี ก็เลย ท่านได้ ให้ ทหาร นำมาที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พอมาถึง ท่านได้ไปตั้งพระปลา อยู่ที่ทางทิศเหนือของบ่อน้ำ ระยะประมาณ ไม่เกิน200 เมตร ได้ปลูกโพเอาไว้หนึ่งต้น เป็นสักขีพยาน ตอนนี้ก็ยังมีอยู่
ในโอกาสพิธีมหามงคลของประเทศไทยหลายวาระ จังหวัดสงขลาใช้น้ำมงคลจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดแหลมบ่อท่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาและงานพระราชพิธีสำคัญ อาทิ พุทธศักราช 2525 พิธีพุทธาภิเษกเป็นน้ำพระพุทธมนต์ปะพรมสี่มุมเมือง การจัดงานเฉลิมฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบ 200 ปี ตลอดจนนำไปประกอบพิธีพุทธาภิเษกเป็นน้ำพระพุทธมนต์ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในวโรกาสพระราชพิธีฉลองพระชนมพรรษามหามงคลเมื่อปีพุทธศักราช 2530 ปีพุทธศักราช 2542 และปีพุทธศักราช 2550 ล่าสุดเมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2562 จังหวัดสงขลาได้ทำพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปร่วมพิธีปลุกเสกน้ำพระพุทธมนต์ในพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เนื่องในวโรกาสเสด็จขึ้นครองราชย์
ในพื้นที่จังหวัดสงขลาเราเองเนี่ย มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ ทำพิธีปีกรรมตักน้ำหรือว่าพิธีสำคัญตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีแค่ที่เดียวนะครับคือ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่วัดแหลมบ่อท่อ แห่งนี้นะครับนำไปประกอบงานพระราชพิธี เฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาในพิธีพระบรมราชาภิเษกของในหลวงรัชกาลที่ 10 องค์ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ได้ นำน้ำศักดิ์สิทธิ์จาก วัดแหลมบ่อท่อหรือว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดแหลมบ่อท่อแห่งนี้ไปประกอบพิธีกันเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เนี่ยเป็นที่เคารพสักการะของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ควบคู่กันไปเนี่ยกับการนำไปประกอบพิธีสำคัญที่สืบเนื่องกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ
ในวาระมหามงคลปีพุทธศักราช 2567 จังหวัดสงขลากำหนดประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์จากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดแหลมบ่อท่อในวันพฤหัสบดีที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 เพื่อจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 นี่คือความเป็นมาของแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์แหล่งน้ำคู่บ้านคู่เมืองเพียงแห่งเดียวของจังหวัดสงขลาที่ชาวบ้านแหลมบ่อท่อและชาวจังหวัดสงขลาภาคภูมิใจผ่านความเชื่อความศรัทธาเป็นเกียรติประวัติคู่เมืองสงขลามายาวนาน